ลุงนะโฮมสเตย์บ้านเขามีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ก็เลยค่อนข้างที่จะ เต็มง่ายดังนั้นก็ต้องจองไว้นะครับ อันนี้เป็นบ้านแบบเป็นหลัง หลังแบบนี้ดีนะครับ ส่วนตัวดี นี่หลัง ร่มรื่นนะฮะ มีต้นไม้เยอะ มีทั้งหมด 5 หลังได้นะครับ แล้วก็มี ฝั่งนี้น่าจะปรับปรุงอยู่ น่าจะเพิ่มได้อีก 3-4 หลัง แล้วก็มีบ้านแฝดครับ ด้านหลังก็จะติดวัด ตรงนี้เป็นบ้านแฝด สำหรับคนที่จองนะครับ แนะนำ ไม่ให้เลือกบ้านแฝดนะครับ เพราะว่า เสียงมันดังนะครับ ห้องหนึ่งแบบคุยโทรศัพท์อย่างเงี้ย เสียงก็ดัง มาอีกห้องหนึ่ง นอนกรนเสียงดังเงี้ยครับ ก็มารบกวนห้องข้างๆ ถ้าใครเลือกจองก็แนะนำให้จองเป็นหลังๆไปนะครับ แต่หลังสุดท้ายที่เป็นบ้านแฝดเนี่ยไม่โอเคเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในห้องนะครับ แต่เขามี2เตียงนะฮะ พักได้สะดวกสบาย หยิบกุญแจในนี้ให้หน่อย จะเปิดห้อง มี2เตียงนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยสะดวกสบาย